ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ท่านหัวหน้าส่วนราชการ จังหวัดตากทุกท่าน ท่านนายกเทศมนตรีเมืองตาก ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่าน คณะกรรมการจัดงานและพี่น้องประชาชน ทุกท่าน วันนี้ผมมีความ ยินดีและมีเกียรติยศยิ่งและนับว่าเป็นสิริมงคลของชีวิตที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ เนื่องจากว่าเป็น มหาสิริมงคลที่พี่น้องชาวจังหวัดตากได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์รวมเกล้าพระองค์ โปรดเกล้าพระราชทาน พระประทีป ลงพระประทีปลอยเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวจังหวัดตาก และนักท่องเที่ยวผู้มาร่วมงาน และได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน การลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ประเพณี ลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวท่านนายกเทศมนตรีได้กล่าวไปนั้นเป็นประเพณีที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นของพี่น้องชาวจังหวัดตาก เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นประเพณีที่สะท้อนให้เห็นความสามัคคีของพี่น้องประชาชนภูมิปัญญาชาวบ้านและวัฒนธรรมที่งดงามของชาวเมืองตาก โดยประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงได้ถูกยกขึ้นมาเป็นประเพณีระดับชาติ ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยเป็นประเพณีที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบสานไว้เพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้แก่คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจ และได้มีโอกาสสัมผัสวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของจังหวัดตาก ที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมา ตั้งแต่โบราณกาล และผมขอขอบคุณเทศบาลเมืองตาก หน่วยงานราชการทุกกระทรวงหน่วยงานเอกชนสถานศึกษาทุกแห่งชุมชนในเขตเทศบาลเมืองตากทั้ง สิบหกชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้ร่วมมือกันจัดงานในวันนี้และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงให้คงอยู่สืบไป มีความยิ่งใหญ่สมกับเป็นประเพณีระดับชาติ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตาก ผมขอชื่นชมและจัดการจัดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงจังหวัดตากประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
และเพื่อแสดงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์นะคะของงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นที่เป็นประเพณีระดับชาติหนึ่งเดียวในโลกค่ะท่านประธานในพิธีโดยพระท่านพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานประธานในพิธีพร้อมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั้นจะได้ทำสัญลักษณ์พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการยิ่งใหญ่อลังการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และเดี๋ยวสักครู่เราจะได้นับถอยหลังเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีการเปิดประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงอย่างเป็นทางการครับ
ห้า สี
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง
และขณะนี้งานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดตากได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ
ปฐมฤกษ์เบิกฟ้า ก้องลามหานทีมงคลรัศมีเฉิดฉายกระทงสายไหลประทีปพันดวงจังหวัดตาก
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาอย่างเป็นทีเดียวนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้
ขณะนี้นะคะพระท่านพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานประธานพิธีนะคะกำลังให้เกียรติบันทึกภาพแห่งประวัติศาสตร์ในพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เราจะจารึกไว้ว่าปีนี้
ยิ่งใหญ่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นท่านให้เกียรติกับจังหวัดตาก อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะในส่วนของพระท่านพีรพันธ์ สาลี รัฐวิภาคนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นอย่างสูงนะคะพร้อมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตากและท่านผู้มีเกียรติที่ทางประธานคณะกรรมการจัดงานโดยท่านนายกณพลชนนภักดีนายกเทศมนตรีเมืองตากค่ะได้กราบเรียนและเรียนเชิญเป็นผู้อัญเชิญพระประทีปพระราชทานกระทงพระราชทานลงลอยเป็นปฐมฤกษ์ร่วมกับท่านประธานในพิธีมาณโอกาสนี้นะคะและลำดับต่อไปค่ะวันนี้ขอความเมตตานะคะเมื่อท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงจังหวัดตากแล้วเราแอบได้ยินและเราชื่นใจและดีใจว่า
ว่ายังไงครับ
ท่านบอกว่าเป็นครั้ง